โอ้โห นี่
ปวดท้อง
หวานเจี๊ยบ
อ๋อ วันนี้น้องจอยก็มาแอ่วหาเจ้าหมูเน่อ เจ้าหมูตี้มันขันดังกรึ๊กกรึ๊กกรึ๊ก โยโย่อยู่ก่อเจ้า
มาครับ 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 มาหาเฮาแล้ว ต้องเจอเวลคัมด้อง
เนี่ยเสี่ยว เฮาซื้อจิ๊นลูกบ้านมาแน่ เดี๋ยวเฮาไปเยียะหื้อกิ๋นบ่
มาเสี่ยวมา โอ้ย กิ๋นสดๆ ใหม่ๆ เลยก็ได้
โอ้ เสี่ยว ฮะ โต๊ะมีไว้อย่างนี้ มันนั่งตังบนแล้วนะ
โอ้ ครับ เออ โอ้ นั่น
โอ้ เสี่ยว เสี่ยว ไปใจ้จ้า นี่หมายถึงเฮาเยียะกั๋นตรงนี้
อ๋อ อ๋อ ก็นึกว่าเฮาขึ้นไปนั่งข้างบน บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเจ้า
มาเสี่ยว มาหาเฮาแล้วก็ต้องต๋ามธรรมเนียมรายก๋านเฮาเนาะ จักกรู จักกรู น้ำสมุนไพร โอ้โห นี่
ปวดท้อง หวานเจี๊ยบ จ้าขนาดบ่ตันใจ๋เลย เป๋นจาใดมอกซอยจิ๊นมอกอี้แน่ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
จอย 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 จอยบ่รอเฮาเลยอะ จอย จอยต้องเข้าใจ๋เฮากะ เฮาเข้าพรรษาอยู่ เฮาเร่งบ่ได้ เฮาบ่มีตั๋วเร่ง เฮาบ่ได้กรู ปาด จอย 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 โอ้โห ตี๋นยางใหญ่ บ้านผมฮ้องว่าซอยบางๆ หนานะครับ ลำปางเนาะ นี่ของจอยซอยแบบปาดโธ่ หวานเจี๊ยบ เอาเลยครับจอย โอ้โห ไปไหน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ มา หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเสี่ยวซอยเขาแล้วเลยเนอะ เดี๋ยวเขาจะไปแป๋งน้ำจิ้มเนอะ
โอ้ นี่ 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 ซื้อน้ำพริกลาบลูกเจียงใหม่มาเนี่ย
ปาดโธ่ มาเยือนถึงถิ่นเฮาแล้ว บ่ต้อง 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 เดี๋ยวใจ้ของเฮา เดี๋ยวใจ้ของเฮา มา พริกลาบมา
ว้าว
ผงนัวต่อ น้ำป๋ามา
ปะ หวานเจี๊ยบ
กระทะมา มาครับ นี่ผมจะทำน้ำจิ้มนะครับ ซอยจุ๊เนาะ คือจอยจิ้มครับผม เสี่ยวผมต้องได้กิ๋นของลำครับ ตางลำปางบ้านผมฮ้องเพี้ย พะเยาฮ้องหยังจอย
เพี้ย
เฮ้ย หวานเจี๊ยบ ตอนนี้น้ำเพี้ยก็เดือดแล้วนะครับเนาะ ดู บดบดบัดบัด อย่างนี้แล้วครับนี่ เดี๋ยวเฮารอให้มันเย็นก่อนนะครับเนาะ ลิ้นมันหวานกั๋นนะ บ่ได้กรูครับ
เสี่ยว อย่ามาจ้าแต๊จ้าว่านี่ หิวแล้วนะ
จอย จอย ใจ๋เย็นๆ ก่อนจอย เอาน้ำหวานเจี๊ยบ ไปกรูก่อนดีกว่าจอย
มา หวานเจี๊ยบ
จอยหิวแล้ว มา เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเนาะ น้ำเพี้ย ละไว้หื้อมันเย็นนะครับเนาะ มา เดี๋ยวใส่พริกลาบลงไปครับผม สูตรผมบ่ยากครับผม มีพริกลาบก็อย่ามากิ๋นแลงไว้ เนี่ยจะได้กระตึงลำครับผม อันนี้มันขาดบ่ได้ ใส่ผ่ออย่างหิมะเลยครับ น้ำป๋าเหียน้อยเนาะ แล้วก็ต๋ามด้วยดี
หวานเจี๊ยบ
มันหวานตรงไหนวะ
เรื่องซอยนี่ต้องยกหื้อน้องจอยหวานเจี๊ยบเท่านั้นเจ้า
จัดเลยครับจอย
อูดเข้านักๆ นี่เจ้า เออ หันในคลิปกิ๋นลาบกิ๋นลู่กิ๋นซ่านักขนาด จิ้มผ่อละสักหน่อยอ่ะ
บ่ไหวจอย ว่าเออ ยอมกั๋น
นึกว่าจะแน่ หวานเจี๊ยบ